สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพร น้องเต็นเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ดิฉันนางสาวชลิตาวันสูงเนินเลขที่สิบสองค่ะ
ดิฉันนางสาวปริยกร แววศรีเลขที่สี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวรสินทรา แสนตรามาสเลขที่ยี่สิบค่ะ
ดิฉันนางสาวพิภัทรา ละครศรีเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจำลองการอภิปรายแบบคณะนะคะ เชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสัมมนาอภิปรายแบบคณะนะคะ โดยหัวข้อนะคะคือการย้อมผมในนักศึกษาครูเห็นสมควรหรือไม่ ผู้ดำเนินรายการนะคะ ดิฉันนางสาวพิภัทรา ละครศรีหัวหน้าฝ่ายบุคลากรค่ะ และผู้ร่วมอภิปรายนะคะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คุณปิยกรประธานคณะครุศาสตร์ค่ะ สอง คุณชาลิตาตัวแทนนักศึกษาฝ่ายที่เห็นสมควรในการย้อมผมค่ะ สาม คุณรสินทราตัวแทนนักศึกษาฝ่ายที่ไม่เห็นสมควรค่ะ สี่ คุณปิยกรตัวแทนนักศึกษาสโมสรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การอภิปรายแบบคณะในหัวข้อที่กำลังเป็นที่ถกเถียงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือการย้อมผมในนักศึกษาครูเนี่ยเห็นสมควรหรือไม่ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากประธานคณะครุศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญตัวแทนจากหลายมุมมอง ซึ่งแต่ละท่านนะคะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเรียนเชิญคุณปิยกรประธานคณะครุศาสตร์ทำการเปิดงานอภิปรายในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพิภัทรานะคะ ดิฉันประธานคณะครุศาสตร์นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเปิดงานอภิปรายในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะคะ ดิฉันขอเปิดการอภิปรายในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ประเด็นแรกนะคะ ดิฉันขอเปิดประเด็นที่คุณชาลิตาค่ะ ตัวแทนฝ่ายที่เห็นสมควรในประเด็นนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพิภัทราสำหรับดิฉันนะคะเห็นด้วยค่ะเพราะรู้สึกว่าสีผมไม่มีผลต่อการเรียนค่ะและในมุมของดิฉันนะคะการทำสีผมในสีที่ไม่ฉูดฉาดดิฉันถือว่าเป็นการยืดหยุ่นให้นักศึกษานะคะให้อิสระในการแต่งตัวทำผมเพราะนั่นคือร่างกายของเขาค่ะ
ค่ะ และนี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจของคุณชาลิตานะคะ ต่อไปเรามาฟังฝ่ายที่ไม่เห็นสมควรจากคุณรสินทรากันบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะคิดว่าไม่เห็นด้วยค่ะในเมื่อคุณเป็นนักศึกษาครูดังนั้นภายภาคหน้านะคะคุณก็จะต้องกลายเป็นครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนและสังคมค่ะดังนั้นภาพลักษณ์นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากค่ะ
ค่ะ และนี่เป็นมุมมองของคุณรสินทรานะคะ จากที่ฟังมาทั้งคู่เนี่ยมีมุมมองที่น่าสนใจกันมากค่ะ ดิฉันจึงอยากลองถามคุณปิยพรในฐานะสโมของคณะครุศาสตร์นะคะ ว่าเราสามารถสร้างสมดุลระหว่างสองมุมมองนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะคุณพิภัทราดิฉันคิดว่ากุญแจสำคัญนะคะคือความยืดหยุ่นแบบผสมผสานค่ะไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่งนะคะแต่คือการออกแบบนโยบายนะคะที่อนุญาตให้นักศึกษานะคะสามารถย้อมผมได้ค่ะแต่ว่าอยู่ในระเบียบวินัยนะคะคือเป็นสีที่สุภาพค่ะเช่นสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลหม่นค่ะเพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายและรวมถึงการไม่ทำลายภาพลักษณ์ของนักศึกษาครูด้วยค่ะ
ค่ะ และนี่เป็นข้อเสนอแนะที่ทางสโมนักศึกษาได้ออกความคิดเห็นและสร้างสมดุลให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ ฉันคิดว่าเป็นความคิดที่ดีเลยค่ะ
เห็นด้วยนะคะ เพราะที่ทางสโมเสนอมาถือว่ายังเหมาะสมและไม่เสียภาพลักษณ์จนเกินไปค่ะ
ค่ะ จากการอภิปรายครั้งนี้นะคะ เราได้เห็นมุมมองที่หลากหลายทั้งเหตุผลที่เห็นสมควรและไม่สมควรนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็หาทางแก้ปัญหาได้โดยที่ทั้งสองสบายใจและเห็นด้วย และในช่วงสุดท้ายมีใครอยากเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณปิยกรประธานคณะครุศาสตร์ทำการปิดการอภิปรายในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมอภิปรายทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ในวันนี้นะคะหวังว่าทุกๆท่านนะคะก็จะได้รับประโยชน์และแนวคิดใหม่ๆนะคะในการอภิปรายครั้งนี้ค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันจะขอปิดการอภิปรายในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
การอภิปรายแบบคณะ การอภิปรายแบบคณะ คือ รูปแบบการสัมมนาที่มีผู้เชี่ยวชาญ สามถึงแปด คน มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็น และมุมมองที่หลากหลายในหัวข้อเดียวกันต่อหน้าผู้ฟัง โดยจะมีผู้ดำเนินรายการทำหน้าที่นำการอภิปราย ซึ่งผู้เข้าร่วมจะได้รับความรู้ในหลากหลายแง่มุม วัตถุประสงค์ มีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้ผู้เข้าสัมมนา ได้รับความรู้ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เพื่อให้ผู้เข้ารับสัมมนาได้รับความรู้และประสบการณ์ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น ดังนั้นวิทยากรที่มาสัมมนาจึงจำเป็นต้องมีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆอย่างลึกซึ้งและดีเยี่ยม วิธีการดำเนินการอภิปราย การเตรียมการ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์และหัวข้อ ระบุเป้าหมายของงานให้ชัดเจน และเลือกหัวข้อที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ร่วมอภิปรายมีความรู้และความเชี่ยวชาญ สอง คัดเลือกผู้ร่วมอภิปราย เลือกผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในหัวข้อนั้นๆ โดยควรให้มีมุมมองที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างความหลากหลาย สาม เตรียมคำถาม ผู้ดำเนินรายการควรกำหนดคำถามล่วงหน้า เพื่อนำการอภิปรายให้เป็นไปตามหัวข้อที่กำหนด สี่ เตรียมอุปกรณ์และสถานที่ จัดเตรียมสถานที่ให้เหมาะสม เช่น จัดเวทีและโต๊ะสำหรับผู้ร่วมอภิปราย และเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น ระหว่างการอภิปราย หนึ่ง เริ่มการอภิปราย ผู้ดำเนินรายการเริ่มต้นด้วยการแนะนำหัวข้อที่จะอภิปราย และแนะนำผู้ร่วมเข้าอภิปรายแต่ละคนให้ผู้ฟังรู้จัก สอง ดำเนินการอภิปราย เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมอภิปรายแต่ละคนนำเสนอข้อมูล ข้อเท็จจริง และความคิดเห็น ผู้ดำเนินรายการช่วยกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้ร่วมอภิปรายด้วยกันเอง และช่วยสรุปประเด็นสำคัญในแต่ละช่วง ผู้ดำเนินรายการต้องรักษาเวลาให้แต่ละคนได้พูดอย่างทั่วถึง สาม ตอบคำถามจากผู้ฟัง เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามข้อสงสัย และผู้ดำเนินรายการช่วยนำคำถามไปถามผู้ร่วมอภิปราย การสรุป หนึ่ง สรุปผล ผู้ดำเนินรายการช่วยสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จากการอภิปรายทั้งหมด สอง มอบความคิดเห็น ผู้ร่วมอภิปรายอาจให้คำแนะนำเพิ่มเติม หรือข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ สาม กล่าวปิด ผู้ดำเนินรายการกล่าวปิดการอภิปรายและกล่าวขอบคุณผู้ร่วมอภิปรายและผู้ฟัง